สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาสเต็มกันอีกแล้วนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูสอนเรื่องบรรจุภัณฑ์ไปแล้วนะคะวันนี้ คุณครูจะมาสอนเรื่องการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะบรรจุภัณฑ์นี้จะมีข้อมูลอะไรอยู่ในตัวบรรจุภัณฑ์ของเราบ้างนะคะวันนี้เราจะไปเรียนกันค่ะ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์นอกจากในเรื่องการดีไซน์บรรจุภัณฑ์ให้สวยงามน่าดึงดูดใจแล้วนะคะในเรื่องของข้อมูลที่แสดงบนบรรจุภัณฑ์ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะเพราะเมื่อลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะคะเขาจะมาอ่านรายละเอียดที่อยู่บนผลิตภัณฑ์ของเราบนบรรจุภัณฑ์นะคะเพื่อพิจารณาต่อการซื้อของเขานะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องข้อมูลบนบรรจุภัณฑ์ค่ะว่าต้องมีอะไรบ้าง ข้อมูลสำคัญนะคะที่จะต้องมีอยู่บนบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะคุณครูก็จะแบ่งไว้ให้ทั้งหมดแปดอย่างนะคะ ข้อมูลชนิดที่หนึ่งก็คือ ตราสินค้าค่ะหรือโลโก้นะคะตราสินค้าต่างๆข้อสอง ชื่อผลิตภัณฑ์ค่ะชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ สาม รายละเอียดของสินค้า สี่ ขนาดของสินค้าค่ะ หรือความจุนะคะ ห้า ข้อควรระวังหรือคำเตือนของสินค้านะคะ หก เครื่องหมายการรับรองต่างๆ เจ็ด ชื่อผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายค่ะ แปด นะคะ วันผลิตและวันหมดอายุของสินค้าค่ะ ข้อมูลชนิดที่หนึ่งนะคะที่จะอยู่ในบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะนั่นก็คือตราสินค้าค่ะหรือโลโก้นะคะโลโก้นะคะจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะอยู่บนบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของสินค้านะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะจดจำสินค้าของเราได้นะคะโดยหลักการตั้งชื่อสินค้านะคะจะมีหลักอยู่ว่า เขาจะใช้ ข้อความนะคะไม่เกินสี่พยางค์นะคะแล้วก็ข้อความนั้นหรือโลโก้นั้นนะคะจะต้องไม่ซ้ำกับแบรนด์สินค้าชนิดอื่นๆด้วยนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคนะคะไม่เกิดความสับสนนะคะ นักเรียนดูในภาพนะคะก็จะมีโลโก้ชนิดต่างๆนะคะอย่างเช่น โลโก้ไก่ เค เอฟ ซี นะคะโลโก้ Apple McDonald's นะคะ โคคาโคล่า Starbucks แล้วก็ Pringles นะคะเป็นขนมนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่จะระบุอยู่บนบรรจุภัณฑ์นะคะ ชนิดที่สองก็คือชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์ก็คือจะบอกว่าสินค้าชนิดนี้นะคะ เป็นสินค้าประเภทอะไรนะคะ อย่างเช่น คุณครูยกตัวอย่างนะคะ มีสินค้าที่เป็นยี่ห้อไวๆใช่ไหม เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะรสหมูสับนะคะ อันนี้ก็คือเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ที่บอกมานะคะ หรืออีกฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างจานนะคะ อันนี้เขาก็จะบอกไปนะ บอกไว้นะคะว่าอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ล้างจานนะคะ ผู้บริโภคเห็นในชื่อบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็เขาก็จะสามารถตัดสินใจซื้อสินค้าได้ในทันทีค่ะ ต่อไปนะคะ รายละเอียดของสินค้าค่ะ จะต้องระบุอยู่บนบรรจุภัณฑ์นะคะ รายละเอียดของสินค้านะคะ รายละเอียดของสินค้าคืออะไรนะคะ อาจจะเป็นข้อมูลทางโภชนาการนะคะ ว่าสินค้าของเรานะคะ มีส่วนผสมอะไร มีสารอาหารอะไรนะคะ หรือมีประโยชน์อย่างไรนะคะ และข้อมูลนะคะ จะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นจริงค่ะ ไม่เป็นข้อมูลเท็จนะคะ แล้วก็ข้อมูลนะคะ ก็จะระบุจะมีทั้งข้อมูลโภชนาการนะคะ หรือคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งซองนะคะ แล้วแต่นะคะว่าผลิตภัณฑ์อันนั้นนะคะ จะเขียนไว้ตรงไหนนะคะ ข้อมูลชนิดที่สี่นะคะ ก็คือขนาดของสินค้านะคะ ว่ามีความจุเท่าไหร่นะคะ ปริมาณของสินค้านะคะ ต่อหนึ่งชิ้น มีปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผู้บริโภคนะคะ สามารถที่จะนำมาใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นซองขนมนะคะ ก็จะมีเขียนบอกเลยนะคะว่าปริมาณสุทธินะคะ ต่อหนึ่งซองก็คือ สิบเจ็ด กรัมนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อมูลชนิดที่ห้า บรรจุอยู่ในบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็คือข้อมูลที่เป็นการเตือนนะคะ หรือข้อระวังนะคะ ของสินค้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามนะคะ จะมีการบ่งบอกคำเตือนแล้วก็ข้อห้ามของสินค้านั้นๆอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคนะคะ ได้รู้ว่าสินค้าของเรานั้นนะคะ ไม่สามารถทำแบบนี้ได้หรือแบบนี้ได้นะคะ เพราะอาจจะส่งผลส่งผลกระทบนะคะ หรือเกิดอันตรายได้นะคะ อย่างเช่น ในซองมาม่านะคะ อันนี้เขียนคำเตือนนะคะ เพื่อรักษาคุณภาพของสินค้า โปรดหลีกเลี่ยงการเก็บในที่ร้อน ชื้นมีมดแมลงหรือสารเคมีนะคะ ถ้าเราไปเก็บในที่ที่มีความชื้นนะคะ คุณภาพของสินค้าอาจจะลดลงได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่หกนะคะ ข้อมูลที่จะบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายการรับรองต่างๆนะคะ เครื่องหมายการรับรองนะคะ ก็จะเป็นการการันตีได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีความปลอดภัย หรือตรวจสอบแล้วนะคะ จากหน่วยงานต่างๆนะคะ จะเป็นเครื่องหมายที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภคนะคะ เรามาดูตัวอย่างเครื่องหมายที่หนึ่งนะคะ เป็นเครื่องหมายอย.นะคะ อย.ย่อมาจากนะคะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ เขาก็จะมีเลขอย.ระบุมาให้นะคะ อันนี้ นะคะ หรืออันนี้สัญลักษณ์ด้านบนนะคะ จะเป็น สัญลักษณ์ ฮาลาลนะคะ ฮาลาลนะคะ เป็นสัญลักษณ์อาหารหรือผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งอนุมัติตามบัญญัติศาสนาอิสลามนะคะ ให้มุสลิมหรือชาวอิสลามนะคะ สามารถบริโภคหรือใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนะคะ สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพก็คือแสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ได้ผ่านการพิจารณาแล้วว่ามีปริมาณน้ำตาลไขมันและโซเดียมที่เหมาะสมค่ะ ก็จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ด ชื่อผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายค่ะ จะเป็นการบ่งบอกว่าสินค้าชนิดนั้นๆนะคะ ผลิตจากที่ไหน ใครเป็นผู้นำเข้ามาจัดจำหน่ายนะคะ เพื่อที่ผู้บริโภคนะคะ จะสามารถตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูนะคะ ในนี้ก็จะเขียนอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเขียน บริบริษัทต่างๆนะคะ บริษัทอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ผลิตนะคะ หรือนำเข้ามาก็จะมีเบอร์โทรติดต่อที่อยู่นะคะ ก็จะอยู่ในชื่อผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายค่ะ ข้อมูลชนิดที่แปดนะคะ ก็คือวันผลิตและวันหมดอายุของสินค้าค่ะ ข้อมูลนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่สำคัญ เพราะว่าจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคนะคะ เราสามารถดูได้นะคะว่าวันผลิตของสินค้าชนิดนี้ ผลิตเมื่อไรนะคะ แล้วก็จะหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ เรามาสังเกตนะคะ ส่วนมากนะคะ เขาก็จะเขียนว่าควรบริโภคก่อน วันที่เท่าไหร่นะคะ เขาก็จะระบุไว้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ขนมนะคะ นอกจากเขาจะเขียนบรรจุภัณฑ์นะคะ เขาก็จะบอกว่า ตรงนี้ทำมาจากอะไรนะคะ ด้านบนฝาทำมาจากพลาสติกนะคะ ด้านข้างจะมีข้อมูลโภชนาการ โลโก้นี่นะคะ แล้วก็บอก ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้ารสชาติสินค้านะคะ มีภาพประกอบของบรรจุภัณฑ์นะคะ มีชื่อสินค้าและปริมาณน้ำหนัก ฝั่งนี้นะคะก็จะมี เขาทำ แผ่นฟอยล์อลูมิเนียมนะคะ ปิดตรงฝากระป๋องก่อนนะคะ เขาจะเขียนไว้ แล้วก็มีฉลาก มีความสูงความกว้างของกระป๋องนะคะ เครื่องหมายการค้าต่างๆ มีอย.นะคะ บาร์โค้ดนะคะ มีแหล่งผลิต บริษัทผู้จัดจำหน่ายนะคะ ข้อมูลทางโภชนาการนะคะ อลูมิเนียมก็คือเขาจะใช้อลูมิเนียมในการ ใส่ไว้ด้านล่างนะคะ เป็นบรรจุภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็คืออข้อมูลของบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด แปดนะคะ แปดชนิดนะคะ ที่ควรจะบรรจุอยู่ลงออยู่ในบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ เรามาสรุปข้อมูลนะคะ ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็คือสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่ดีนะคะ จะต้องระบุข้อมูลที่สำคัญลงไปให้ครบถ้วนค่ะ ผู้ผลิตจึงต้องใส่ใจ ในรายละเอียดต่างๆเป็นพิเศษนะคะ นอกจากบรรจุภัณฑ์ที่ดีสวยงามแล้วนะคะ ยังต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกค้านะคะ ยิ่งถ้ามีรายละเอียดบนบรรจุภัณฑ์ครบถ้วนมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งช่วยให้ผู้บริโภคนะคะ สามารถตัดสินใจซื้อสินค้าของเราได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนชมวิดีโอนะคะ ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ หลังจากเราได้ชมวิดีโอมาแล้วนะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามนะคะ โดยการเลือกข้อมูลบรรจุภัณฑ์นะคะ ให้ตรงกับตัวเลขในภาพนะคะ คุณครูจะบอกข้อมูลของบรรจุภัณฑ์นะคะ ไว้ด้านข้างนะคะ ไว้ด้านข้างตรงนี้ นะคะ สองข้าง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบรรจุภัณฑ์นะคะ ให้นักเรียน ช่วยกันคิดนะ โยงไปหาตัวเลขต่างๆนะคะ นี่จะมีระบุไว้ในบนบรรจุภัณฑ์เลย ทั้งหมด แปด นะคะ เรามาดูอันแรกนะคะ ตราสินค้า ตราสินค้าหรือโลโก้นะคะ อันที่สอง ชื่อของผลิตภัณฑ์ อยู่เลขไหนนะ สาม ขนาดของสินค้า สี่ ชื่อผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่าย ห้า รายละเอียดทางโภชนาการของสินค้า หก วันผลิตและวันหมดอายุ เจ็ด เครื่องหมายการรับรองนะคะต่างๆ แปด สุดท้ายนะคะ ข้อควรระวังหรือคำเตือนของสินค้า เรามาดูกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ ตราสินค้าหรือโลโก้อยู่เลขอะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม คุณเฉลยแล้วนะคะ อ่าอยู่เลขหนึ่งนะคะนี่ยี่ห้อมาม่านะ ต่อไปข้อสองชื่อผลิตภัณฑ์ ชื่อผลิตภัณฑ์อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไร อยู่ตรงไหนเอ่ยเลขอะไรเอ่ย หนึ่ง สองสาม อ่าเฉลยนะคะอยู่ตรงเลขสองเขียนว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับตรามาม่านะคะอันนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่อไปนะคะสามขนาดของสินค้าความจุน้ำหนักอยู่ตรงไหนเอ่ยเลขไหนเอ่ย อ่าติ๊กตอก หนึ่งสองสาม อ่าอยู่เลขแปดนะคะอยู่เลขแปดนะคะน้ำหนักสุทธิ เอ่อหกสิบกรัมนะคะ ต่อไปชื่อผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายอยู่ตรงไหนเอ่ยผลิตโดย ผลิตโดยเลขอะไรเอ่ย หนึ่งสองสามอ่าเลขเจ็ดตรงนี้นะคะผลิตโดย นะคะเราอาจจะมองไม่เห็นแต่เราก็สังเกตได้นะคะต่อไปเรามาดูฝั่งขวากันบ้างนะคะรายละเอียดโภชนาการของสินค้านะคะ ว่า สินค้าชนิดนี้ มีปริมาณอะไรอยู่ในนี้เท่าไหร่นะคะ เรามาดูเลขอะไรเอ่ยหนึ่ง สองสาม เลขสามนะคะข้อมูลทางโภชนาการของสินค้าต่อไป วันผลิตและวันหมดอายุ วันผลิตและวันหมดอายุอยู่ตรงไหนเอ่ย หนึ่งสองสาม อ่านี่นะคะผลิต ควรบริโภคก่อนนะคะอันนี้เป็นวันผลิตและวันหมดอายุหมดอายุก็คือเราถ้ามันหมดอายุแล้วเราก็ไม่สามารถมารับประทานได้นะคะ ต่อไปเครื่องหมายการรับรอง จาก สถาบันต่างๆนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ยเหลือเหลือห้ากับหกแล้วเหลือห้ากับหกนะคะ หนึ่งสองสามอ่า หกนะคะเครื่องหมายการรับรองนะคะ ต่อไป ข้อมูล เกี่ยวกับข้อควรระวังนะคะหรือคำเตือนของสินค้า สุดท้ายแล้วนะคะก็คือหมายเลข หมายเลขห้านะคะอันนี้เรียบร้อยนะคะเกี่ยวกับข้อมูลในบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะมีทั้งหมดแปดข้อมูลนะคะอย่างน้อยนะ ต่อไป ต่อไปนี้จะเป็นงานนะคะที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ หาบรรจุภัณฑ์นะคะ คนละหนึ่งชนิด ถุงขนมก็ได้ กล่องขนมก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอาหารก็ได้นะคะ ส่วนมากจะเป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทอาหารจะมีข้อมูลครบนะคะ ให้นักเรียนสังเกตในบรรจุภัณฑ์นะคะของเรานะคะ ว่ามีข้อมูลทั้งแปดชนิดหรือไม่นะคะ หรือ ถ้ามีไม่ครบแปดชนิด มีอย่างน้อยห้าข้อก็ได้นะคะห้าชนิดได้นะคะ ให้นักเรียนตัดส่วนตรงข้อมูลนะคะ แปะลงในสมุดสเต็มนะคะ และเขียนข้อมูลสำคัญลงไปนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ อย่างเช่น คุณครูใช้ขนมป๊อกกี้นะคะ ใช้ขนมป๊อกกี้เป็นซองของป๊อกกี้นะคะ คุณครูตัดส่วนคำว่าป๊อกกี้ออกมานะคะ อันนี้ก็คือตราสินค้าหรือโลโก้คุณครูตัดมาแปะแล้วก็เขียนลงไปว่าหนึ่งตราสินค้าหรือโลโก้นะคะ ต่อไป อันที่สองนะคะ คุณครูเขียนไปแปะคำว่าป๊อกกี้รสช็อกโกแลตบิสกิตแท่งเคลือบรสช็อกโกแลตนะคะ ตากูริโกะนะคะ เป็นชื่อของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ ข้อสามรายละเอียดของสินค้านะคะ ก็จะมีการให้พลังงานน้ำตาลไขมันแบบไหนนะคะ หรือเป็นข้อมูลทางโภชนาการก็ได้นะคะ ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ แปะแล้วก็เขียนกำกับไว้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ข้อที่สี่นะคะ ปริมาณหรือขนาดของสินค้าของเรานะคะ ปริมาณสุทธิ สี่สิบเก้า กรัมนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ข้อควรระวังหรือคำเตือนของสินค้านะคะ ตัดแล้วก็แปะแล้วก็เขียนกำกับไว้นะคะ หก เครื่องหมายการรับรองต่างๆ อันนี้เป็นเครื่องหมายฮาลาลนะคะ แปะแล้วก็เขียน นะคะ เจ็ด ชื่อผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายนะคะ มีบริษัทนะคะ และสุดท้ายค่ะ แปด วันผลิตและวันหมดอายุนะคะ อ่า นักเรียนอย่าลืมทำลงในสมุดสเต็มกันด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาในลิงก์ส่งงานนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการเรียนวิชาสเต็มนะคะ ในวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ